สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับป้อมนะคะเป็นต่อค่ะและรายการสามัคคีประชาชนค่ะและสำหรับวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะคุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีเลยนะคะสวัสดีพี่บ๊อบบี้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พี่บ๊อบบี้รสดีเด็ด
ครับรสดีเด็ด <laughs> บ๊อบบี้รสดีครับรสดี
<laughs> รสดีรสดี ทำไมถึงเป็นบ๊อบบี้รสดีล่ะคะ
นะครับ อ่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับชื่อในวงการบันเทิงนะครับเนื่องจากว่าผมถ่ายโฆษณารสดีเมื่อปี ห้าสิบ
โอ
นะครับอ่าเมื่อปีห้าสิบ
้ย
ครับ ก็เลยเป็นฉายาในการที่เราใช้ในวงการบันเทิงเพราะว่านะครับผลงานที่มันเกิดขึ้นนะครับต้องบอกว่า
อ่ะมีวลีเด็ดอะไรนะคะ
โอ้บ๊อบบี้รสดีก็คือว่าโฆษณารสดีฮะนะทำให้ทำให้นะครับคนรู้จักผมเยอะขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าโฆษณาเนี่ยมันเป็นโฆษณาที่มีความสุข
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับเป็นเรื่องราวของพ่อแม่ทะเลาะกันงอนกันโต๊ะอาหารแล้วก็ทำให้นะครับหลายๆคนนั้นเอาไปพูดถึงก็เลยคนรู้จักเยอะนะครับก็เลยเป็นฉายาในบ๊อบบี้รสดีใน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 วงการบันเทิง
อ่า ค่ะ อ่า บทที่พูดที่แบบว่าทำให้โด่งดังนั้นคือประโยคว่า
โอ้โห ฝากบอกแม่เขาด้วยนะเงียบแล้วกินซะนี่
อ๋อ อันนี้อันนี้
เห็นไหม อ่านะครับนะ
อ่าที่พ่อแง่แม่งอนกัน
ประมาณนั้นประมาณนั้นเลย
อ่าก็ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
ครับ ครับผม
แล้วประวัติคร่าวๆก่อนที่จะมาจับพลัดจับผลูเข้าในวงการบันเทิงล่ะคะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยจบกฎหมายนะครับแล้วก็อยู่วงการขายมาซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเราก็ขณะที่เราเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็เราก็เล่นละครถ่ายโฆษณาไปด้วย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะแล้วก็ มีช่วงหนึ่งนะครับเราก็อยากจะเข้ามาในสู่เรื่องราวของวงการบันเทิงก็เลยเข้าไปในละครไปเล่นละครก่อน
ค่ะ
อ่าไปเล่นละครไปถ่าย
ก็เห็นเป็นเสี่ยเป็น
ประมาณนั้นเลย
อาเจกอาแปะอะไรเยอะเลยเพราะว่าเป็นเหมือนกับว่าเอ่อ
อ่าได้หมดทุกอย่างครับ คุณพ่อใจดี
อ่า character จะแบบว่าเป็นคนจีนก็ได้
character ได้หมดเลยญี่ปุ่นจีน
อ่าเป็นเสี่ย
อ่ะเป็นเสี่ย
อ่าเป็นญี่ปุ่นจะเห็นบ่อยในในในรายการทีวี
ครับ แต่ที่บทที่ชอบสุดก็คือเสี่ยหืนๆเนี่ยครับ
<laughs> แบบหื่นมากเลยเจอผู้หญิงเนี่ยใช่ไหม
<laughs> คุณป๊อป อ่ะโอ้โหในเรื่องก็คือในเรื่องมีอยู่เรื่องหนึ่งอยู่น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าเป็นที่ช่องเจ็ดนะครับช่องเจ็ดสีนะครับก็เป็นละครนะครับแล้วก็เป็นจริงๆแล้วจะในเรื่องจะเป็นพ่อ
ค่ะ อื
นะครับแต่บังเอิญว่านะครับอีกท่านไม่มาก็เลยถูกเปลี่ยนให้มาเป็นมาเป็นบทเสี่ยนะครับมาเป็นนะครับเป็นเสหืนนะครับในการที่ไปปั้มนะครับนางร้ายช่องเจ็ดประมาณนั้นนะครับ
ม <laughs> ค่ะ ค่ะ อืมชอบเลยบทบาทนี้
ก็เล่นยากนะ
ทำไมล่ะคะ
เล่นยากมากคุณป้อมเพราะว่าอย่างเงี้ยจริงเนื่องจากที่ว่า
ไม่ถนัดเพราะว่าเป็นคนดี
เออไม่ใช่ครับจริงๆอะชอบ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่จริงๆแล้วบทบาทของการแสดงเนี่ยถามว่าการที่เราบอกว่าเล่นยากก็เพราะว่าการที่เราจะต้องไปไปไป inner กับบทแล้วเป็นบทที่ต้องแบบเขาเรียกว่าไปปั้มเนี่ยนะครับบางที
ไปสวมบทบาทเป็นคนอื
อ่าเป็นค่นอื่นประมาณนี้บางทีเราเราเองก็ต้องนะครับต้องต้องต้องเล่นเขาเรียกว่าหลบมุมกล้องบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ช่วย
น อ๋อไม่ได้จูบจริงไม่ได้กอดจริง
ไม่ได้ไม่มีครับไม่มีครับคือคืออาจจะจับจริงๆนะครับเขาเรียกว่าบทมันต้อง
ค่ะค่ะ
inner จริงๆแล้วก็แล้วก็ต้องมีการเข้าแบบไปปั้มจริงๆประมาณนี้แต่ว่าเราก็ต้องใช้แบบมุมช่วยอ่า
แล้วตีบทแตกเลยไหมคะ
โอ้บทแตกนะแค่สาม take เอง
<laughs> นึกว่าแบบเทคเดียวผ่านเทคเดียวผ่านเลย
สามเทคอยู่เลย โอ้ถ้าเทคเดียว โอ้คือมุมหลายกล้องไงหลายกล้องต้องมี insert หน้าอะไรเงี้ยอ่าประมาณนั้นนะครับนะ
อ่า ค่ะต้องมีแบบภาพกว้างภาพ
ถูกต้องภาพแคบด้วย
แคบภาพมุมตะแคงมุมตรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่ะ แล้วแต่ครับเขาอยากจะ insert มุมไหนแล้วก็ว่ากันไปนะครับนี่คือบทบาทในละครนะครับนะแต่อีกบทบาทหนึ่งครับคุณป้อมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกบทบาทก็คือบทบาทเรื่องของการเป็นนักพยากรณ์
นักพยากรณ์เออ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราเองเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนถูกจูนให้เข้าไปนะครับไปเรียนรู้
จับพลัดจับผลูนี่เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องตรงนี้ได้ยังไงล่ะคะ
นะ โหราศาสตร์นะจริงๆแล้วในช่วงหนึ่งผมเองเคยบริหารช่องทีวีดาวเทียมนะครับแล้วก็เราเองก็ต้องสร้างคอนเทนต์รายการ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่ในก่อนหน้านี้เองก็เราก็สนใจอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่ายังไม่มีเวลาไปเรียนโดยตรงนะครับจังหวะเวลาที่ต้องสร้าง
ก็เรียกว่าชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแหละ
เอ่อก็ก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นเรื่องของศาสตร์ที่ที่น่าสนใจ
ใช่ไหมคะ น่าสนใจ
นะครับเรื่องของศาสตร์ของโหราศาสตร์เองหรือแม้กระทั่งเรื่องของฮวงจุ้ยเองนะครับแต่มีข้อแตกต่างกันนะคุณป้อมนะ
ค่ะ แตกต่างกันยังไงอะคะ
อ่าเขาบอกว่าฮวงจุ้ยครับท่านผู้ชมครับฮวงจุ้ยมันคือศาสตร์ของวิทยาศาสตร์นะครับเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้งนะครับของสถานที่ของที่อยู่อาศัยนะครับเป็นหลักส่วนในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยเป็นเรื่องราวของชีวิตเรานะครับชีวิตของเราเองกำเนิดเกิดมาตามทักษะกำเนิดแล้วเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไม่ได้
อืม ค่ะ อื
มันมีเรื่องราวต่างเกิดขึ้นแต่ว่าเราสามารถจะแก้ไขในบางเรื่องบางราวเนี่ยนะครับให้มันให้มันจากร้ายกลายเป็นดีได้อ่ะนี่คือศาสตร์ของโหราศาสตร์
ม อืม อ๋อ โหราศาสตร์
อ่า
ก็คือเป็นเอ่อพี่บ๊อบบี้บอกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่านะวิทยาศาสตร์
อ่าครับผมฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์
สำหรับเรื่อง ฮวงจุ้ยเป็นวิทยาศาสตร์แล้วถ้าเผื่อศาสตร์การดูดวง
ใช่ ครับ
ให้กับ
หลายๆคน
คน อ่ะฮะปกติเนี่ยล่ะคะเขาเป็นยังไงคะ
ปกติครับ เป็นเรื่องของโหราศาสตร์ไทยผสมผสานนะผมจะดูทั้งโง่เฮงด้วยนะครับดูโง่เฮงดูลายมือผสมผสานนะครับรวมไปถึงเนี่ยืตั้งดวงเขาเรียกว่าใช้มหาคัมภีร์สัตตเลขเจ็ดตัวสีฐาน
อ ม ค่ะ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นศาสตร์ของโหราศาสตร์ไทยที่จริงๆโหราศาสตร์ไทยมันเยอะมากนะครับมีทั้งลัคนามีทั้งอะไรมากมายแต่ว่ามหาคัมภีร์สัตตเลขเจ็ดตัวสีฐานเนี่ยเขาเรียกว่าย่อฉบับมาแต่ว่าความแม่นยำนั้นสูงมาก
อืม
นะครับถ้าเราอ่านอ่านดาวที่มันกระทบชิ่งถูกนะครับดูแล้วตั้งเวลาถูกเป๊ะอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถจะพยากรณ์ว่าดวงคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะเห็นเขาบอกว่าการที่หมอดูหรือว่าเอ่อเอ่อซินแส
นักพยากรณ์ครับ
พวกเนี้ยนะคะที่ที่ดูดวงให้คนอื่นเนี่ย
อือฮึ ครับ
แล้วก็มันเหมือนกับว่าของพวกเนี้ยจะเข้าตัวหรืออะไรประมาณให้เราป่วยหรืออะอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกครับคุณป้อมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของสิ่งที่นะครับศาสตร์ที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
ค่ะ อือฮึอือฮึ
นะครับดังนั้นการที่เราไปเปิดดวงชะตาคนอื่นเขาเนี่ยนะครับแน่นอนครับมันก็ต้องมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นดังนั้นถ้าสังเกตว่านะครับการเป็นนักพยากรณ์ที่ดีเนี่ยแล้วก็นะครับต้องสวดมนต์ไหว้พระต้องต้องเรียกปฏิบัติธรรมด้วยเขาเรียกเป็นการสร้างบารมีเพราะว่าการเราไปเปิดดวงชะตาใครแล้วเนี่ยนะสิ่งที่จะต้องรับมีจริงผมเองก่อนที่จะมาเป็นมามามาเป็นสินแสเองเนี่ยนะครับตอนนั้นก็อยากจะลองและตอนช่วงการเริ่มต้นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นการเรียนรู้เนี่ยเราก็เราก็พยากรณ์ให้กับหลายๆคน
อือฮึ
ปรากฏว่านะครับเราเอง เอ่ออย่างยกตัวอย่างง่ายเลยมีงานโฆษณามาจะได้งานอยู่แล้ว
ค่ะ
ดันไปดูดวงเขาปรากฏว่าเราไม่ได้เลย
นั่นไง
เนี่ยผ่านไปเรื่อยเราก็เอ๊ะนะครับแล้วก็ลองอีกเป็นคนที่ชอบลอง
เหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ
ไปรับ
ไปรับเคราะห์
เคราะห์ใช่ไหม ไปรับเคราะห์ดวงแบบอะไรที่มันไม่ดีมาเข้าตัวเอง
ใช่ ก็ของเขาของเราเองใช่ประมาณนั้น
มันมันเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอคะ
มันเป็นแบบนั้นจริงครับคือศาสตร์ที่มองไม่เห็นเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะมองทางวิทยาศาสตร์ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ว่าถ้าคนไหนมีประสบการณ์ตรงแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ท่านจะรู้เลยครับว่าศาสตร์ที่มองไม่เห็นเนี่ยนะครับมันมีจริงๆแต่ว่าเรานะครับจะทำอย่างไรนะจะดำเนินชีวิตอย่างไรเนี่ยนะครับหลายคนเองก็อยากจะมีอยากจะรวยนู่นนี่นั่นแต่ว่าบางทีไม่เคยทำบุญเลยไม่เคยสร้างสะสมบุญเลย
อ๋อ อืมแต่อยากได้นู่นได้นี่เยอะแยะไปหมดเลย
การไปเปิดดวงจะ อ่า
หมื่นล้านแสนล้านก็ว่าไป
<laughs> นะครับ นั่นแหละว่ากันไป
ค่ะ
นะครับดังนั้นเองเนี่ยการที่เราได้ศึกษาพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับเราเองก็ต้องปฏิบัติด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเองก็เรียกว่าสร้างเกราะป้องกันตัวเองนะครับ
อืม ปฏิบัตินี่คือหมายถึงว่าปฏิบัติ
ก็สวดมนต์ไหว้พระ
ปฏิบัติธรรม
ทำบุญด้วยใช่ครับผม
อืม ต้องเยอะมากกว่าคนปกติ
ก็
มากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำได้สม่ำเสมอดีกว่าคุณป้อมถ้าเราทำได้สม่ำเสมอนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการสะสมบารมีเราไปในตัวเรานับถือศาสนาพุทธทุกศาสนาดีหมดนะครับ
ค่ะอ๋อ อืม ค่ะ
สอนคนเป็นคนดีนะครับอย่างเพื่อนผมเองนับถือศาสนาอิสลามก็บอกคุณก็ไปทำตามศาสนาคุณนะครับนับถือคริสต์คุณก็ปฏิบัติตามคริสต์แต่มีไหมมีครับพอดูดวงกับฮวงจุ้ยมีหมดแหละนะครับปรึกษาหารือกันตลอดเวลา
อืม อืม โอ๊ย แต่บางคนที่เขาเคร่งนี่ศาสนาคริสต์เขาไม่ดูเลยนะ
เอ่อ
เขาบอกว่าผิดกฎเหรอ
คือคือคือการนับถือศาสนาก็เป็นส่วนหนึ่งนะนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนไทยแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ดู
ค่ะ เนาะใช่ไหมป้อมนี่อันดับหนึ่งเลยนะ
<laughs> สงสัย อ่ะนะครับ
คือแบบว่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขึ้นบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ดูฤกษ์งามยามดีเอ๊ะ
อืมดูฤกษ์ อ่ะ ดูสีดูเวลา
อ่าถ้าเผื่อแบบ เออ วันเกิดหลังเป็นหลังวันเกิดแล้วจะเป็นยังไงใช้รถสีอะไรทะเบียนอะไร
ครับ เป็นอย่างไร อ่า
แล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
ทำธุรกิจอะไรถึงจะรวยจะรุ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
ประมาณนั้น
มันมันเหมือนมีแบบคนชี้ช่องทางให้มันก็โอเคนะคะ
ครับ
ไม่เหมือนกับที่เราคิดเองเออเอง มันก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรถูกต้องไหมคะ
อ่าถูกต้อง
เนาะก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็สำคัญเหมือนกัน
นะครับ สำคัญครับ
และที่สำคัญตอนเนี้ย เอ่อ คุณผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านเนี่ย ก็อยากอินกับเรื่องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ แล้วดีหรือไม่ดีอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
อันศาสตร์นี้มันเชื่อถือได้ไหมคะ
ศาสตร์ตัวเลขเนี่ยนะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่านะครับศาสตร์ตัวเลขก็มีผลนะนะครับเพียงแต่ว่าต้องมาดูว่าเจ้าชะตานั้นมันเดือนปีเกิดอะไรนะครับถ้าเกิดใครติดตามเปิดชะตาฟ้าลิขิตซีซั่นสองทุกวันพฤหัสแบบสดๆเลยนะครับนะช่วง
ค่ะ อือฮึ
สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาท่านสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะครับศาสตร์นี้เป็นศาสตร์เรื่องราวของตัวเลขครับนะตัวเลขของแต่ละคนก็ก็ก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ
นะดาวแต่ละดวงเองก็จะมีผลลัพธ์แต่ละอย่างที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
นะดาวเดินไปส่วนไหนนะเดินไปตรงไหนแล้วเนี่ยนะครับตามจักรจักรราศีแล้วเนี่ยนะครับนะส่วนหนึ่งแล้วก็ไปดูในเรื่องของทักษะกำเนิดทักษะจรมันจรตรงไหนมีอะไรนะแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวที่เขาเรียกมีมีประสบการณ์เกิดขึ้นเพราะนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าเป็นอย่างไรตัวนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยยังไงก็แต่เนี่ยนะครับเมื่อมันรู้ว่ามันจะเกิดนะครับเราจะทำอย่างไรเพื่อทำให้มันที่เรียกว่ามันเบาลง
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเรื่องร้ายกลายเป็นดีบ้างนะครับอาจจะไม่ต้องกดดันมากแต่ก็อย่างน้อยก็ทำให้จิตใจเราสบายขึ้น
อ๋อ ค่ะ อืม เขาเรียกว่าเหมือนอย่างน้อยก็มีคนชี้ทาง
นะครับ
แล้วก็มีทางออก แล้วก็ผ่อนหนักให้เป็นเบา
อ่า ใช่ครับ
เช่นการไป เอ่อ ทำบุญ
ทำบุญนะ
สะเดาะเคราะห์ปล่อยปลา
ถูกต้องปล่อยปลาแล้วแต่
รดน้ำมนต์
อ่าได้หมดครับนะได้หมดเลยนะครับบางคนก็ไปถึงเก้าวัดสังเกตไหมคนไทยเองคุณป้อมครับ
อา ก็คือ ค่ะ
เวลาช่วงของเทศกาลต่างๆท่านผู้ชมครับก็มักจะไปทำบุญเก้าวัดมั่งนะครับไปทำ
ค่ะ
ทุกต้องบอกว่าคนเราชาวพุทธนะ
ค่ะ
ก็ทำตามประเพณีชาวพุทธก็ไปที่เก้าวัดมั่งถึงมั่งไม่ถึงมั่งไม่เป็นไรแต่สุดท้ายต้องบอกว่าอยู่ที่จิตเรา
<chuckles> เดี๋ยว ถ้าวัดในกรุงเทพอาจจะไม่ถึง เพราะว่ารถติดเหลือเกิน ส่วนมากนะคะเขาก็เข้าไปในเมือง
<laughs> ครับ
แล้วก็นั่งข้ามเรือเอา
อ่ะ อ่ะใช่ประมาณนั้น
เพราะว่าฝั่งนู้นก็มีวัดเยอะ
ใช่
ฝั่ง ฝั่งธนมีวัดเยอะฝั่งพระนครก็พัดวัดเยอะอ่าก็วนเวียนกันอยู่ตรงนั้น
มีเยอะด้วย ก็มีพระเยอะวัดเยอะ แต่เขาจะต้องเลือกนะ
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นวัดชนะสงครามอ่าเป็นเอาชื่อเอาชื่อเอาชื่อ
อาเป็นเป็นที่ชื่อ ที่ชื่อ ที่ชื่อก็จะเป็นเอาฤกษ์เอาชัยอา
นะครับเอาชื่อ เอาเลือกเอาชัย
เช่นวัดชนะสงคราม
นะครับ อืม
แล้วมีอะไรอีกนะคะ
ครับ อ่าวัดชนะสงครามนะครับอ่าวัดอ่าวัดอ่าวัดแจ้งก็มีอ่าวัดแจ้งนะครับนะ
วัดใหญ่ วัดแจ้งอา วัดแจ้ง วัดโพธิ์
วัดสุทัศน์วัดอ่าพวกนี้นะครับนะ
อา ค่ะ
และหลายวัดที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่นะครับเราสามารถคนกรุงเทพเองก็สามารถไปไหว้ได้นะครับนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นสิริมงคลต่อเรา
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลตรุษไทย
ต่างๆ
ตรุษจีนสงกรานต์
อ่า ครับอือฮึ
นะคะ ปีใหม่
ปีใหม่นะครับ
นะก็คือหลาย ๆ ท่านก็ เอ่อ ไป ก็ชวน ๆ กันไป
ใช่อย่างน้อยทำให้จิตใจเราสบายขึ้น
ใช่แล้วค่ะ
นะครับอย่างน้อยว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเองเนี่ยอาจจะกดดันนะคุณป้อมนะ
ค่ะ
ทำให้เราเองนะเกิดในเรื่องราวของความเครียดนะครับเรื่องของสถานการณ์โควิดเองนะการบ้านการเมืองเองนะครับเศรษฐกิจเองมากมายเนี่ยมันก็กดดันทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรบางครั้งมันหาทางออกไม่ได้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับนะแล้วโดยเฉพาะเราทำงานเขาเรียกชนชั้นกลางเนี่ยที่ต้องทำงานหาเช้ากินค่ำต้องต่อสู้ตลอดเวลาเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับแต่ก็มีนะบางคนเองถ้าเราติดตามข่าวเองคุณป้อมเห็นไหม
ค่ะ
บางคนเองก็ได้มีโชคมีลาภ
อืม
นะอย่างล่าสุดเองเห็นไหมสามสิบล้านนะเป็นรปภอ้าว
อา
บอกว่าไม่มีตังค์ซื้อนะแต่สุดท้ายมันจะเป็นของเขาเอาดูสิเขาก็ต้องกลับมาซื้อได้เออแปลกไหมเป็นเรื่องที่แปลกนะ
ค่ะ ใช่ไหม ทำไมเราไม่มีดวงแบบนี้บ้าง
เขาเรียกว่าอดีตชาติครับอดีตชาติเขาเป็นบุญที่เขาทำมาแล้วก็สะสมไว้
อ๋อ มันเป็นเรื่องของอดีตชาติแล้วถ้าเผื่อเราทำบุญใน
นะครับ ถูกต้องฮะ
ใน ในชาตินี้ แล้วค่อยไปถูกชาติหน้า อย่างงี้เหรอคะ?
คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับการสร้างบุญเนี่ยถ้าเราหวังมักจะไม่ค่อยได้
<chuckles>
อ่าเราต้องทำบุญมันต้องหวังผลประโยชน์ว่าจะต้องได้อย่างที่เราต้องการนะ
อ๋อ เราต้องไม่หวังเหรอ หมายถึง
ท่านผู้ชมทำบุญไปเลย
ฉันอยากถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าเกิดคุณอยากถูกคุณก็นั่งจินตนาการไปแต่คุณไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างเลยก็ไม่ถูกแล้วครับบางคนเองผมบอกนะบางคนเองเนี่ยนะครับซื้อหวยมาไม่เคยถูกเลยแต่ก็ซื้อ
เออ ซื้อนะ ซื้อทุกงวดด้วย
ซื้อเพราะอะไร ชอบเสี่ยง
ใช่
อ่าอยากเสี่ยง
ได้หัวใจได้ตื่นเต้นได้ <chuckles> เขาเรียกอะไรหัวใจได้เต้นเร็วบ้าง
ตื่นเต้น นะครับ อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยทำงานครับนะอย่างอย่างคุณป้อมเองเห็นไหมต้องทำงานเนี่ยต้องมาเป็นพิธีกรนะก็ต้องเราก็ต้องต่อสู้ไปแต่เขาเรียกว่าใช้ความสามารถเรา
<chuckles> ค่ะ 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 ใช่
คนเราถ้าใช้ความสามารถเราทุกท่านครับเรียนรู้นะครับเรียนรู้ลงมือทำนะครับไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็แต่เนี่ยเราค่อยๆคิดเราวิเคราะห์ตาม
อืม
นะครับตรงนี้มันจะทำให้เราเองเนี่ยนะครับเขาเรียกมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราก็สามารถจะหาทางออกได้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งผมว่าทุกคนนะคุณป้อมนะมีความสามารถแหละ
อือฮึ อืม อืม
เพียงแต่ว่าเราจะใช้ความสามารถอย่างไรในการที่จะทำมาหากิน
ค่ะ อืม
นะบางคนเนี่ยทำงานประจำมาตลอดเวลานะ
ค่ะ
พอถึงเวลาต้องออกจากงานประจำมาปั๊บ
ทำอะไรอะ
ทำไงทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรกินล่ะทีนี้
ทีนี้ทำไงครับก็ต้องไปขายของ
อา อา
อ่าเอาทุนเก่าไปขายของไปทำลูกชิ้นขายไปซื้อแฟรนไชส์ไปซื้อนู่นซื้อนี่มาเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองนั้นดำรงอยู่ได้
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้ามีโอกาสอยู่แล้วเราต้องเพิ่มโอกาสเข้าไป
อืม
หาโอกาสเพิ่มเราทำงานประจำแล้วเอ้ยถ้าเราสามารถจะใช้ยุคของโซเชียลมีเดียหารายได้ต่อได้ไหม
ค่ะ
ทำได้
ทำได
เออ้แต่เราจะทำยังไงล่ะ
นั่นไง
นี่ไง
บางคนทางบ้านนะคะคุณผู้ชมทางบ้านก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง
ครับ อืม
อ่า แล้วถ้าเผื่อเป็นของพี่บ๊อบบี้จะแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านยังไงคะ
อ่ะก็ต้องดูครับว่าวันนี้เองเนี่ยตัวท่านเองมีความสามารถอะไรคุณป้อมอย่างเช่นเราเรียนรู้ไหมเราพัฒนาไหมบางคนบอกฉันทำไม่ได้
ค่ะ อืมๆ เออ
ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ไอ้นั่นก็ทำไม่ได้
เออ เออ
แล้วถามตัวว่าทำอะไรได้บ้าง
นั่นไง
ต้องถามตัวเองก่อนนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปถามคนอื่นเขานะครับถ้าคุณบอกว่าไอ้นี่ก็ทำไม่ได้นะครับจะให้ไปขายข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ขายไม่ได้
ค่ะ เออ นึ่งข้าวเหนียวยังไม่เป็นเลย
นะ เออยังไม่เป็นเลย
ค่ะ
นะทำยังไงนะครับก็ต้องลองครับบางคนเองเนี่ยเชื่อไหมครับเอายกตัวอย่างง่ายเลยที่ผมเห็นนะคุณป้อมนะ
ค่ะ
นะครับออพอจะมีโอกาสนะครับแล้วเขาก็ออกมาเปิดธุรกิจนะที่ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่ที่เขามองนะครับในเรื่องราวของคนกินเนี่ยต้องกินแน่นอน
อืม
นะเมื่อก่อนเราจะเราได้ยินสุกี้นะคุณป้อมนะ
ค่ะ ๆ
ดังๆมากว่าจะเป็นเท็กซัสสุกี้นะครับแคนตัสสุกี้เดี๋ยวนี้
เอ็มเค
เอ็ม เค สุกี้นะครับเดี๋ยวนี้แทบจะหมดไปแล้ว
ค่ะ
แต่ เอ็มเค
อืม
สุกี้เนี่ยมามาต้องบอกขออนุญาตเอ่ยชื่อนี้ก็คือเขาขยายธุรกิจออกไปได้กว้างใหญ่นะครับพร้อมกับขยายแฟรนไชส์แต่ปัจจุบันครับที่มาตีอ่ะในเรื่องของธุรกิจธุรกิจประเภทนี้นะนะครับต้องบอกว่ามีอยู่มีอยู่ยี่ห้อที่ดังมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ เปิดทั้งวันทั้งคืน
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าคือปีเวลานะแล้วต้องต่อคิวด้วย
คือ
นะครับชื่อตีน้อย
นั่นแหละ เขาขายกลางคืนด้วยพี่
ขายคืนถูกต้องฮะเขาจะมี timing ของเขาไง
ใช่ อะฮะ
นะครับก็มีเวลาระยะเวลาเขาเปิดแต่ประมาณเที่ยงเลยถ้าผมจำไม่ผิด
อา ปิด
แต่ว่าสิ่งน่าสนใจ
ตี ปิดดึก
อ่าเป็นดึก
อืม
สิ่งน่าสนใจคือเขามองตลาดของผู้ผู้บริโภค
อือฮึ
นะครับเหมือนกับเขาเองเขาก็อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วเขาก็เปิดมาสาขาแรกพอเปิดสาขาแรกเสร็จปั๊บ
ค่ะ
ดึงดูดให้คนเอากลยุทธ์ต่างๆใส่ลงไปนะครับตรงนี้ครับมันก็เลยเกิดการขยายธุรกิจทำให้รู้สึกเป็นกระแส
ใช่ค่ะ
อะไรที่เป็นกระแสคนมักจะติดตาม
เป็นบุฟเฟต์ที่ราคาไม่แพงด้วย
อ่าถูกต้อง
แล้วก็เปิดเหมือนเกินกำหนดเวลาที่ห้างหรือแบบคนที่แบบเลิกงานดึก
อ่า นอกเหนือ
ๆ ก็สามารถมารับประทานได้
เขาไม่ได้เปิดในห้างนะเขาเปิดข้างนอกไง
ใช่เขาเปิดข้างนอก
อ่าเขาเปิดข้างนอกเลย
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ หนึ่ง ราคาไม่แพง
อืม
สอง หิวตอนไหนก็ไปทานได้เลย
ถูกต้อง
ดึก ๆ ดื่น ๆ ก็ไปได้แล้วก็ห้องแอร์สะอาดสะอ้านสบาย
ถูกต้องครับ เขาก็ protect นะอ่า
ค่ะ
เราไม่ได้โปรโมทเขาแต่เราก็เลยจะบอกว่าวันนี้ต้องถามว่าท่านทำอะไรได้บ้าง
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
<laughs> นะครับต้องถามว่าท่านทำอะไรได้บ้าง
<laughs> ค่ะ
นะครับท่านมีวิสัยทัศน์อย่างไรท่านวิเคราะห์อย่างไรในเรื่องการทำการตลาด
อะ แล้วเผื่อบางคนบอกว่า ก็ฉันทำอาหารไม่เป็นน่ะ ฉันจะไปขายสุกี้ตี๋น้อยแบบเขาได้ยังไงล่ะ
อ่ะนะครับก็ทำอย่างอื่นได้
อ่ะ พี่บ๊อบบี้มีอะไรแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราก็บอกเลยครับธุรกิจที่อาจจะต้องนะครับอ่าเราชอบแบบไหนล่ะ
ค่ะ
บางคนชอบแบบชอบวิธีการคิดนะไปเจอผู้คนนะครับไปบอกเขานะครับไปสื่อสารเขาธุรกิจเครือข่ายมีมากมายนะครับก็สามารถทำได้ขอให้เรียนรู้ครับนะเรียนรู้แล้วลงมือทำบางครั้งเนี่ยผลิตภัณฑ์เองเนี่ยนะครับมันก็เป็นตัวที่ต้องเขาเรียกเป็นตัวที่ตอบคำคำถามหรือผลลัพธ์ที่ดีได้เราก็ต้องเรียนรู้ครับทุกอย่างคือการเรียนรู้หมดนะวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเองบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากไปขายของแบบนั้นนะครับเราก็ลองเอาประสบการณ์ที่เรามี
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
connection อยู่นะก็ไปทำธุรกิจเครือข่ายอย่างเช่น
ค่ะ
Polyherb เองเนี่ยอะนะครับถ้าสนใจก็สามารถทำได้ครับเราใช้เวลาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
อา เราเริ่มต้นยังไงคะ?
เริ่มต้นง่ายมาครับเป็นสมาชิกครับแล้วก็ลองใช้สมาชิกก็สมัครฟรีครับคุณป้อมครับ
อืม สมัครฟรีเพราะว่าบางยี่ห้อนี่ต้องเสียเงินเยอะแยะมากมายก่อนที่จะได้เข้าไปเป็นสมาชิก
ไม่ได้เสียตังค์เลย ถูกต้องครับ เป็นสมาชิกเขาถูกต้อง
แล้วก็เข้าไปได้ขายของเขานะคะอะ
ถูกต้อง ครับอันนี้แค่ลองใช้นะครับลองใช้แล้วก็ถามแล้วก็ศึกษาดูต้องเรียนรู้ครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ว่าผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างแต่ที่ผมเลือกทำกับโพเรียก็เพราะว่าเป็นนวัตกรรมสินค้านวัตกรรมสมุนไพรฮะ
นวัตกรรม สมุนไพรแท้ ๆ
แท้ๆเลย
สกัดจากสมุนไพรแท้ๆ
สกัดจากสมุนไพรมานะครับแล้วผ่านกระบวนการ
ไม่มีสารตกค้าง
ไม่มีสารตกค้างครับ
ไม่มีเอฟเฟกต์ใด ๆ ทั้งสิ้น
ถูกต้องนะครับอย่างเช่นตัวที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นแอป Herb Gel Nutrition เนี่ยอันนี้เขาเรียกใช้เป็นนวัตกรรมนะครับที่ซื้อมาจากอเมริกา
อ
นะเป็นเจืลฮะเป็นเจลจริงๆเขาเรียกว่าอาหารของนักบินอวกาศอะไรประมาณนี้ซึ่งแบบ absorb ได้
ม อ๋อ
absorb เลยกินเข้าไปแล้วมันดูดใช้ครับพลังงานได้
อา หมายถึงหมายถึงว่า
เร็ว นวัตกรรม
เขาจะใช้เป็นในรูปแบบของเจล
เจลเลยครับ
เจลหรือเจลลี่นั่นเองเยลลี่
อ่า จริงๆมันเป็นเจลมากกว่าเจลที่ดูดง่ายๆครับอ่าง่ายๆดูดเลยปั๊บได้เลยพกไปไหนก็ติดตัวได้ง่ายนะครับอย่างแต่ช่วงทำรายการ
เจล เจลอาดูดง่าย ๆอ๋อเหมือน เหมือนแบบยืนดูดได้เลยดูดได้เลย ค่ะอันนี้ ช่วยในเรื่องของอะไรคะ
ดูแลสุขภาพครับ
อืม ในส่วนไหนคะ?
ดูแลสุขภาพ ทุกส่วนของร่างกายนะครับแต่ละส่วนร่างกายก็จะมีแต่ละส่วนแต่ละเฉพาะเฉพาะ
หมายถึงกล่อง อ๋อไม่ใช่ว่า หนึ่ง กล่องนี่ดูแลได้
อ๋อไม่มีอะไรที่มัน cover ทั่ว
ครบวงจร
<laughs> ไม่มีครับในโลกจักรวาลนี้มีตัวเดียวแล้วมันได้ทุกอย่าง
<chuckles> ไม่มีเหรอคะ อยาก อยากได้แบบนั้นน่ะ
ไม่มีแล้วครับ <laughs>
ซองเดียวนี่ทุกโรค
อ่ะถามคุณป้อมร่างกายนะถามท่านผู้ชมด้วยร่างกายคนเราเนี่ยนะครับอวัยวะภายในมีกี่ระบบมีกี่ส่วน
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าหูตาจมูกนะครับลำไส้ปอดตับม้าม
สะอะไรนะครบอวัยวะ สามสิบสอง
ถูกต้องฮะในร่างกาย
สามสิบสอง ตัวอยู่ในซองเดียวกันได้ไหมคะ
เอ่อถามว่าได้ไหม
บำรุงทุกอย่าง
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่านะครับเอาง่ายสุดเลยนะคุณป้อมนะ
ค่ะ
ถ้าเราบอกว่าวันนี้เนี่ยครับเรากินอาหารหนึ่งมื้อนะครับกระบวนการแรกของการเข้าไปก็คือการผ่านปาก
อือฮึ
เคี้ยวก่อนเคี้ยวน้ำลายก็มีเอนไซม์ย่อยก่อนเบื้องต้นย่อยเหมือนเครื่องบดใหญ่ย่อยเสร็จปุ๊บผ่านกระบวนการเข้าสู่หลอดลมเข้าสู่
อะฮะ
หลอดอาหารไปสู่กระเพาะอาหาร
ค่ะ
พอกระเพาะอาหารเสร็จปุ๊บนะครับตับก็ปล่อยน้ำย่อยมาเพื่อย่อยอาหารเห็นไหมถ้าเรารู้ body ร่างกายเราก็จะรู้ครับมันง่ายไม่ยากเลย
อืม
เมื่อเมื่อย่อยย่อยจนละเอียดปุ๊บแล้วมันก็จะผ่านกระบวนการไปที่ลำไส้เล็กเพื่อดูดซึมเอาสารนั้นเข้าสู่กระแสเลือดไปใช้
อื
ทำให้เซลล์ร่างกายนั้นมีอ่าเขาเรียกมีอ่าได้รับสารอาหารก็มีความแข็งแรงได้สารก็ดูสดชื่นขึ้นแล้วแต่ว่ากันไปนะครับแต่ตัวนี้เองเนี่ยต้องบอกว่ากระบวนการผ่านการย่อยเนี่ยมันเกิดการเขาเรียกว่าอะไรฮะเกิดการที่ปล่อยน้ำย่อยออกมานะครับคือกรดเนี่ยแหละครับไอ้กรดมันก็ไปทำลายอาหารบางตัวนะครับดังนั้นเองเนี่ยนวัตกรรมแต่ละส่วนเองเขาก็ถูกพัฒนามาตามยุคตามสมัย
ม ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเราจะเลือกทานเนี่ยเราต้องรู้ที่มาที่ไปนะของการผลิตเป็นนวัตกรรมมันปลอดภัย
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่มาที่ไปเอาว่าเอาง่ายว่ารู้หัวนอนปลายเท้าดีกว่า
อืม
นะในการทานเนี่ยเราก็จะสบายใจ นะครับไม่ใช่ไปหมักไปต้มนะครับไปบดบดแล้วก็มาทำให้เรากินอันนี้นะครับมันก็อาจจะต้องให้เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นต้องมีกระบวนการที่มันชัดเจน
ค่ะ อื ม แล้วสมุนไพรที่ ที่เขาผสมในแต่ละตัวเนี่ยมันมันสามารถบอกได้ไหมคะว่า
ครับ
เอ่อ มันสามารถเอามาช่วยในเรื่องตรงไหนของอะไรอา
อ่ามีครับอ่าเขาจะบอกอย่างเช่นอย่างเช่นตัวของ เอฟ ยู ยู ดี นะครับกล่องสีฟ้าอ่อนไอ้สีเขียวอ่อนเนี่ยนะครับนะไม่ใช่กล่องเล็กอ่าเขียวอ่อนนะ
ค่ะ เขียวอ่อนที่สูง ๆ นี่ใช่ไหมคะ?
เอฟ ยู ยูดี ครับสูงๆเนี่ยนะครับตัวนี้เขาบอกว่าไปสร้างภูมิต้านทานอ่านี่ครับเห็นไหมไปสร้างภูมิต้านทานฮะในร่างกายเราประเทศไทยเป็นประเทศร้อนชื้น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นคนจะเป็นภูมิแพ้กันเยอะตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลย
ค่ะ ป้อมก็เป็น <chuckles>
อ่าดังนั้นดังนั้นเองถ้าทานตัวนี้บ่อยๆครับมันจะไปเพิ่มภูมิต้านทานไปสร้างภูมิต้านทานในร่างกายเรา
อืม
ผมคนหนึ่งที่อากาศเปลี่ยนมาไหร่ปุ๊บน้ำมูกมาทันทีแต่ปัจจุบันไม่มีเลย
ใช่ไหม เยี่ยมเลย
นะครับและสำคัญที่สุดเนี่ยมันไปทำให้นะครับร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานอะไรก็แต่ที่มันแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวเป็นตัวทำลายอ่ะเห็นไหมถ้าเราได้เรียนรู้
ค่ะ อา
อ่านะครับดังนั้นมันคือธรรมชาติเลยนะครับส่วน
ค่ะ
เค อาร์ เอ็น กล่องเล็กนะที่เราเห็นกล่องเขียวมาสักครู่นะกล่องเล็กนะอันนี้เขาเรียกดีท็อกไขมันตับระดับเซลล์
ค่ะ
อ่ากล่องนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนผสมนะครับที่ต้องบอกว่านำเข้ามาด้วยนะหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นรากแดนดิไลออนนะครับหรือแม้กระทั่งอัลฟาฟานะครับเรื่องของสไปรูมากมายจริงๆนะเป็นส่วนผสมที่ทำให้เราเนี่ยทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับไปช่วยดูแลตับ
ค่ะ
อ่าตับเนี่ยเป็นโรงงานใหญ่นะถ้าเราศึกษา
อืม ก็คือ ก็คือถ้า ถ้ารับประทานไอ้เจ้าตัว
ครับ
Detox นี้แล้ว
อ่า
ตับก็ไม่ทำงานหนัก
ถูกต้องครับคือไปล้างสารพิษด้วย
ถูกต้องไหมคะอืม ล้างสารพิษ
อ่าล้างสารพิษด้วยดูแลสุขภาพเราด้วยนะดังนั้นครับคุณป้อมครับการศึกษาทุกๆอย่าง
อะฮะ
ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนทำเครือข่ายคุณก็ต้องดูครับว่าลงทุนมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็นะทำให้เรา safe ด้วยสุขภาพโดยดีด้วยนะครับโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีต้องทำครับนี่คือเครือข่าย
อืม ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องทำการทดลองถูกต้องไหมคะ
<laughs> ครับ ต้องลองกัน
พี่ก็ต้องทดลอง
ทดลองมาเรียบร้อยกินมาตลอด
ใช่ไหมว่า อะ ถ้าเผื่อกินอันนี้เสริมภูมิ
ครับ
นะคะ กินอันนี้ Detox ล้างไขมัน
อืม ครับ
ช่วย ช่วยเอ่อดูแลตับ
ดูแลตับ อ่า
อืม
ครับ
นานแค่ไหนคะกว่าจะรู้ผลว่าเฮ้ย
ก็ก็จะมี timing ระยะเวลาบางคนเองเนี่ย ต้องบอกว่าทานนะครับระยะเวลาสั้นๆก็เห็นผล
อื
นะครับนะ
มเพราะว่ากล่องหนึ่งเนี่ยมีกี่ชิ้นนะคะ
บางคน และแต่ละสัดและและแต่ส่วนอย่างเช่นกล่อง
มีกี่ซอง
เค อาร์ เอ็น เนี่ยอันนี้มีสิบสี่ซอง
ค่ะ สิบสี่ ซองกล่องเล็ก
สิบสี่ซองกล่องเล็กสิบสี่ซองถ้าเป็นกล่องใหญ่เนี่ยนะครับสามสิบซอง
สิบสี่ซองถ้ากล่องใหญ่อะคะ สามสิบ ซองก็
กินประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอ๋อ
เดือนหนึ่งอ่าอย่างผมทานประจำเลยคุณป้ามาตัว เอช เอส เอช เอส เห็นไหมกล่องแดง
ค่ะ ๆ
อ่าสีแดง เอช เอส ตัวนี้ดูแลระบบอ่าเรียกหัวใจการทำงานหัวใจเรา
อืม อาหัวใจ
นะครับคนที่อ่อนเพลียง่ายๆคนออกกำลังกายหนักพวกนี้ทานตัวนี้จะช่วยได้ วันนี้นะครับผมเองเมื่อเช้าเนี่ยนะครับผมออกกำลังกาย
ค่ะ อือ
พอช่วงบ่ายจะเริ่มอาการอ่อนเพลีย
ฮึ ง่วงๆง่วงๆเพลียๆเพลีย
นะครับง่วงนิดๆเมื่อสักครู่ก่อนจะเข้ารายการครับก็ทานเลยหนึ่งซองเฟรชเลย
ๆค่ะอา
สบายมากพลังมาทันที
สำหรับกล่องสีแดงนี้
นะครับ ใช่แล้วนะครับดังนั้นแต่ละตัวเองเราต้องเรียนรู้ครับทุกท่านครับทุกอย่างถ้าเกิดท่านจะทำอะไรแล้วแต่ขอให้เรียนรู้ศึกษานะถามผู้รู้นะครับแล้วท่านใช้ประสบการณ์ที่มีในการทำงานเรียนรู้มันแล้วลงมือทำทุกอย่างครับไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะแต่เชื่อผมนะครับว่าท่านเองต้องใช้ทักษะประสบการณ์ที่มีแล้วลุกขึ้นมายืนแล้วก็สู้กับมันถ้าท่านขายของได้ไปขายครับไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็เปิดได้
อืม ค่ะ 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 อือฮึ
นะนะครับเดี๋ยวปัจจุบันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ใช่น้อยนะครับลงทุนก็เป็นแสนเหมือนกันนะ
ค่ะ
สถานที่นะครับนะพนักงานโต๊ะเก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวโอ้ทุกอย่างเป็นแสนนะถูกต้อง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับดังนั้นต้องถามว่าเรามีทุนมากทุนน้อย
ค่ะ
นะถ้าเรามีทุนมากเราลงทุนก็ทำไปเลยจะซื้อแฟรนไชส์จะทำอะไรก็ต้องลองดูครับนะอย่าอยู่เฉยครับเพราะเวลามันเดิน
ค่ะ แล้วกล่องสีเหลืองล่ะคะ
นะครับ ถ้าเป็นกล่องสีเหลืองอีกสีหนึ่งนะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าดูแลเกี่ยวเรื่องของควบคุมน้ำหนัก
อ๋อ
Block and Burn อ่าคนโดยจะ
ลดความอ้วนได้
เขาเรียกว่าไป Block and Burn นะไปลดไขมันเก่าไป burn ไขมันเก่าแล้วก็บล็อกไขมันใหม่
เบิร์น ไขมันเก่า
Block and Burn
ก็คือละละลาย
burn ไขมันเก่า
ละลายไขมันเก่าไป
ช่วย burn ออกถูกต้องถูกต้อง
แล้วบล็อกไขมันใหม่ไม่ให้เข้ามา
ล็อก อ่าคุณกินเข้าไปใหม่มันก็ต้องมีถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่าเพราะนั้นเนี่ยมันจะช่วยบล็อกนะครับนะมันจะมีส่วนผสมของส้มแขกแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องกินอย่างมีวินัย
อืม ระบบขับถ่าย
ดีขึ้นครับ
อา กินอย่างมีวินัยยังไงคะ สำหรับกล่องเหลือง
อ่ะ อ่าผมเองเนี่ยนะครับเป็นเป็นคนที่ชอบลดน้ำหนักนะครับเขาเรียกควบคุมน้ำหนักตัวเองเนื่องจากว่าเวลาที่ปล่อยปละแล้วเลยก็จะมาเป็นระยะระยะ
อือฮึ อื
นะครับแต่ว่าถ้าผมกินอย่างมีวินัยคือหนึ่งนะครับผมจะแนะนำว่าทุกคนให้กินเช้านะครับนะเช้าหนึ่งซองนะครับกลางวันหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองอยู่ที่น้ำหนักของแต่ละคนอยู่ที่ความเขาเรียกว่าความมีไขมันสะสมมากน้อยนะครับแต่ว่าเราต้องออกกำลังกายนิดหน่อย
ม อืม ค่ะ อา แล้วอย่างป้อมอย่างป้อม
อ่า
อย่างเงี้ย
ครับอย่างป้อมเนี่ยครับกินแค่ช่วงแรกก็ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งพอเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองหลังจากนั้นแล้วกินมื้อเย็นก่อนอาหารเย็นพอจบเลย
อา
นะครับเพราะอะไรไม่ได้อ้วนมากแต่ว่าไขมันที่มันถูกสะสมอยู่มันอาจจะมีอยู่บ้าง
ค่ะ มันจะเริ่มเป็นอะไรนะเซ
อ่ะถูกต้อง
เซลลูไลต์
สะสมอ่าครับถูกต้อง
มีพุงง่าย มีแขนใหญ่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเหนียง
ถูกต้องครับนะ
เพราะว่า
อ่า
เริ่ม
เพราะว่า
อายุเยอะขึ้น
คนอายุเยอะขึ้นระบบเผาผลาญทุกท่านครับมาแน่นอนมีปัญหา
ใช่ค่ะ
นะครับสิบระบบระบบในร่างกายเราถ้าเราได้เรียนรู้โอ้ดูมือผมแดงมากคุณบ๊อบ
ค่ะ
อ่ะมา
เลือดฝาด เลือดฝาดดีมาก
โอ้นะครับห้าสิบเจ็ดแล้วนะ
นะ อา
นะครับแต่นี่คือสิ่งที่ผมดูแลตัวเองครับทุกท่านครับ
โอ้โฮ ค่ะ
เพราะอะไรฮะธุรกิจด้วยนะครับเราไม่อยู่เฉยด้วยเราก็ต้องหาสิ่งที่เราคิดว่าเอ้เรามีความสามารถอะไรต้องค้นหาตัวเองครับทุกคนมีความสามารถเชื่อผมเถอะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าเผื่อสมมุติ เอ่อ คุณผู้ชมทางบ้านอยากทานทั้งเสริมภูมิต้านทาน ทั้ง ดีท็อกซ์ ล้างสารพิษ บำรุงหัวใจ
ครับ
ควบคู่ไปกับ กับระบบควบคุมน้ำหนักและขับถ่าย
อืม ครับ
พร้อมกันเลยได้ไหมคะ
ได้ครับแต่
วันละสี่ซองอย่างงี้เลยได้ไหม?
ไม่ครับแต่ต้องมีวิธีการทานครับ
อา ยังไงคะ
อย่าทานแบบสเปะสปะครับอันนี้สำคัญมาก
<chuckles> นั่นน่ะสิ เพราะมานั่งคิด เฮ้ย ถ้าสมมุติฉันอยากเนี่ยควบคุมทั้งหมดเลย อยากแบบว่ามีภูมิที่ดี
อ่าฮะ
ภูมิแพ้หาย แล้วก็ล้างสารพิษด้วย
ครับอ่า
นะคะ บำรุงหัวใจด้วย
ครับ
แล้วก็ขับถ่ายเป็นระบบด้วยเนี่ย ฉันต้องกิน
อ่า
สี่ ซองนี้ทุกวันเลยเหรอคะ?
อ่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมี
อันนี้ถามแทนคุณผู้ชมทางบ้านนะ <laughs>
อ่ะข้อสงสัยก็ต้องตอบแทนท่านผู้ชมเลยนะครับว่าเนื่องจากว่ามันเป็นนวัตกรรมนะครับดังนั้นการทานแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าจัดลำดับนะครับเหมือนเราจัดลำดับชีวิตเราอะนะครับว่าเรามีความสามารถจะทำอะไรหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อะฮะๆ
สอง สามก่อนอันนี้เหมือนกันครับการรับประทานอาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็เหมือนกันที่เป็นสมุนไพรของโพเลิมเนี่ยเราก็จัดลำดับในการทานอันดับแรกเนี่ยนะครับถ้าเกิดสนทนากับผู้รู้ปั๊บแล้วเนี่ยนะอย่างพอคุยกับผมเนี่ยผมก็แนะนำอันดับแรกว่าอ่ะนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยคนทุกคนมีสารพิษมีการตกค้างแน่นอนนะครับนะหลายคนเอ้ยฉันแข็งแรงไม่มีทางครับคุณกินอาหารต่อมื้อเข้าไปคุณคิดว่าคุณปลอดภัยเหรอไม่มีทางครับนะสารพิษมาจากผักเนื้อสัตว์มีหมดทุกอย่าง
ค่ะ อืมนั่นน่ะสิ ใช่ แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี้ยผักผลไม้
ครับ
พริกอะไรต่าง ๆเนี่ยเขาเคลือบสารฟอร์มาลีนด้วยเพื่อไม่ให้มันแบบว่าเสียง่ายเน่าง่าย
มีหมด ครับ เสียง่าย อ่า
อันนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ
คือจริงๆแล้วในยุคปัจจุบันก็มีอุปกรณ์นะมากมายนะครับมากมายในการที่จะช่วยในการขจัดสารพิษออก
ค่ะ อะฮะ
เพราะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยต้องเกิดจากตัวเราก่อนดูแลนะครับนะถ้าเราสามารถจะมีตัวที่กำจัดไอ้พวกสารพิษเบื้องต้นได้เราก็กำจัดซะนะครับอย่างอย่างของโพลีเฮิร์บเองก็จะมีน้ำยาล้างจานแต่ตัวนี้สามารถที่จะเอาไปดำเนินการช่วยล้างสารพิษได้อันนี้ไว้ว่ากันที่หลังแต่ว่าอันอันดับแรกๆเลยถ้าผมเจอปุ๊บผมจะแนะนำให้ทาน
ค่ะ อืม ค่ะ
เค อาร์ เอ็น ก่อนนะ เค อาร์ เอ็นเป็นเบื้องต้นเลยสำหรับที่เราจะไปดูแลเรื่องการล้างสารพิษธรรมชาตินะครับแล้วเราก็มารักษาเขาเรียกเพิ่มภูมิต้านทาน
อืม อืม อา
หลังจากนั้นก็มาบำรุงหัวใจกินแบบนี้นะครับสักหนึ่งเดือนนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรามาเติมตัวต่อไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่านะครับนะ
ก็คือ ส ค่อย ๆ สลับกันไป
ค่อยๆสลับกันไปฮะ
อย่าหักโหมไม่ได้
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งรีบไปเร่งขนาดนั้น
<chuckles> กินทุก <chuckles> กินทุกขนานเลย
เห็นไหมครับ ไม่ใช่
ให้ร่างกายแบบ โอ้โฮดีมาก
<laughs> ครับ
ๆ เลยไม่ใช่นะคะ
อ่า ไม่ใช่ครับคือการรับประทานหรือการจัดลำดับเนี่ยอันนี้สำคัญมากท่านผู้ชมนะครับเหมือนกับเราลำดับชีวิตตัวเราเองนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราเรามองว่าโอ้โหเศรษฐกิจมันแย่มากนะครับแล้วเราไม่ทำอะไรเลยยังไงมันก็แย่
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าเราบอกว่าเออเราสามารถจะทำอะไรได้มันกับมันได้บ้างนะครับเราก็ติดตามแล้วเราก็ลองเอาประสบการณ์ที่เรามีแล้วลองมาใช้ดู
อา อา
นะครับเราสามารถจะเรียนรู้และทำงานตลอดชีวิตได้นะครับได้ตลอดถ้าเราแข็งแรงพอ
แล้วถ้าเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านสนใจ จะสามารถสมัครสมาชิกได้ยังไงจะลอง
ครับ ติดต่อได้
รับประทาน
ครับ
ผลิตภัณฑ์โพลีเฮิร์บได้ยังไงคะ
ครับผม
ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะ
อ่ะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ผมโดยตรงเลยครับ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หก สาม สอง สี่ เก้า นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานขึ้นเบอร์ให้
ก็ปรึกษาเรื่องสุขภาพได
ปรึกษาได้ ปรึกษาสุขภาพ
้เหมือนเหมือนที่ป้อมอยากรู้เนี่ยแหละว่าอะถ้าฉันเป็นอย่างนี้ฉันอยากจะดีท็อกก่อนนะหรือว่าฉันอยากจะบำรุงหัวใจก่อน
ครับ อืม ครับ อ่ะ
หรือว่าอยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรปรับสมดุลในร่างกาย เสริมภูมิต้านทานก่อน
อืม ได้หมด
จะเลือกกล่องยังไง
อันไหนก่อนนะครับอ่าทานอะไรก่อนจัดลำดับ
อืม ก็สามารถ โทรมาปรึกษากับ
ได้เลย
พี่บ๊อบบี้ได้
ได้ครับยินดีครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์อีกรอบหนึ่งค่ะ
ศูนย์ แปด หก สาม แปด หก สาม สอง สี่ เก้า
อืม นะคะ
นะครับจำง่ายครับ สินแสบ๊อบบี้ หรือบ๊อบบี้รสดีนะครับในวงการบันเทิง
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมีเบรกหน้า
นะครับ อ่า
เดี๋ยวเรามาบอกโปรโมชั่นกัน
ครับ อ่า
แล้วก็มีเรื่องคุยอีกเยอะแยะมากมาย
มากมายเลยนะในเรื่อง
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เบรกกันสักครู่นะคะ